ครับ ลงมาอู้เป็นหน้าผาเลย อู้ เก้าโมง อากาศยังเย็นอยู่นะฮะ ภูทับเบิก โอ้ มอเตอร์ไซค์ไหม
เออลงลงไปอีกหน่อย
โอ้เป็นแต่คันสวยๆฮะ มาเป็นแก๊งเลย ดู มาเป็นแก๊งนะครับอืม บีรถแดงเปล่าบี รถแดงเปล่าน่ะ โอ้แต่ โอ้ แต่คันสวยๆครับ มาเที่ยวเป็นทริปเลย อ่าฮะจะ โอ้จะ ร้อยห้าสิบ ตัวนี้บี ตัวนี้ชอบตัวนี้ สวย
ไม่เปลี่ยนท่อ
อ่า สวย
ตัวนี้ชอบตัวนี้
ฮะโอ้ ถ้ารุ่นนี้มัน อันนี้บีเอ็มป่ะ
พันสอง
ฮะ
พันสองห้าสิบ ล้านกว่าบาท
โอ้ คู่เลยบีเอ็ม ป๊าด
ตัวนี้เล่นสตาร์แล้วนะไปได้ทั่วโลกเลย
เนาะ โอ้สวย
นี่ไงเท่าเกียร์อยากได้รถเนี่ย
สายลุยเลย โอ้คันใหญ่เกินแต่มัน
รถพันสองนะ
ใช่
รถพันสองพันสอง
มันก็เท่ามันก็ใหญ่กว่าเครื่องยนต์
เครื่องพันสองอ่ะ
ไม่ใหญ่กว่ารถเก๋งอะเครื่องมัน <laughs> เออ ไป
สองร้อยเนี่ยเงียบยิบ
<laughs>
เอาไปตลาด
อ่ะนี่เดินมานี่ แล้วก็เดินลงนะ โอ้ เก้าโมงกว่าจะสิบโมงเย็นเนี่ยอากาศ อะไร มีการเปิดเปิดอะไร อ๋อ มันไม่มีเสียงมันไม่มีมันไม่มีไอ
มันมีแบบ
มันดังป๊อกใช่ไหมต้องดังป๊อก แล้วก็เขย่า เปิดต้องดังป๊อกแล้วเขย่า ลงไปทางไหนเอา เราคืออั่นกอกง่ายเลยฮะ เราคือดูดกอกง่ายเลย <laughs> ไม่ง่ายเลยนะไม่ถ่ายรถนะฮะ ซ้ำมันง่ายกว่าผมมือ <laughs> ไม่ง่ายนั่นแล้วเดิน <laughs> อืม พาได้ แม่นเนาะ ดีนี่ ใส่เลี้ยงงัว
เฮ้ย สุดยอดเลย
<laughs> แม่นไพ่
ใส่หนังติ๊ก
ใส่ ต้องลองต้องลองต้องลองไป
นี่ห้องน้ำอยู่หั่น นั่นเหม็น
อ๋อตอน
จอดบิ๊กไบค์เยอะๆ
เออตอนทางยางมานี่
ไว้ใหญ่
โอ้ สามสิบ สามสิบห้า ไป โอ้ร้อยยี่สิบห้า จ้ะ โอ้แต่คันงามๆแต่คันงามๆว่ะ <laughs> เนาะ แต่คันสวยๆอะ
นี่มันไม่ใช่เหรอคันนั้น
ฮะ
นี่มันไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
รถ
อันไหน
คันนั้นอ่ะที่พี่เอาไปที่บ้าน
ไม่ใช่ โอ้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย ลูกซองเหรอลูกซอง ลูกซองเหรอลูกซอง
เอ้า ข้างหน้านี่แหละ
พูดแล้วยางไปครับ
เหี้ย
อะไร เล เลดิต
อะไร
เลดิต
ไม่มีใครเห็นร้านกาแฟเหรอ
เอ้าเมื่อกี้ไง
ที่ไหน
ไอ้ที่เราลงมาน่ะ
เลยแล้วบอก
เออเลยมาแล้วตรงนั้นน่ะตรงของ
อ๋อที่ผมไปคุยกับไอ้หมอนะ
เหรอ เมื่อกี้
อะไรนี่ไง
เลดิตหัวผัก เคยกินไม่เคยกินไอ้แครอทเล็ก เออ อันนี้บัวหิมะ
เดี๋ยวไปซื้อไอ้ที่ร้อยหนึ่งผมเห็นถุงหนึ่งซื้อไปกินกันใช่ไหม
โอ้สิบ สิบสิบสิบโลร้อย
เออนั่นน่ะจะไปซื้อ
เออ
ซื้อ
โอ้เป็นแจ็ค้
โอ สุดเลยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ลูกเดิมนะเนี่ยคันหลังเนี่ยแล้วท่อคอท่อขนาดนี้
สวย
ลูกห้าเจ็ด
คนแต่คนชอบ
พวกนั้นอ่ะห้าหกห้า ว่าคันนี้ลูกเดิมไหมคันหลัง
มีแต่คัน
บ่มีเดิมจักลูกหรอก
มีแต่คันงามๆอะ
อันนี้เพิ่งข่าวแบบโป๊ดโป๊ดเลยเนี่ย
เอาแม่น เห็น ไอ้ออกคลิปตัวนี้มั้งนี่ไล่กับไอ้ Forza บ่ Forza ไอ้สามร้อยห้าสิบไหม
มันแรงนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย
ตัวนี้แห้งตัวนี้
แม่นแม่น แต่ว่าแต่งงาม อันนี้แต่งงาม เขาไม่นิยมมีไอ้ร้อยยี่สิบห้าตัวเก่า ว่านะ อ่า
โหนี่เหมาะกับรถมันนี่หลี <laughs> ถ้าไม่ใช่ X-Max เอาไม่อยู่แล้ว
นี่ป่ะเจ๊ ตัวนี้ป่ะ X-Max อ่ะ
อันนี้มือสองเนี่ยแสนแสนนิดๆปีหน้าเราจัดกันจัดเก็บ
โอ้เนาะ
ปีนี้แหละกูกลับไปนี่แหละกูไปซื้อเลย
<laughs>
กูอยากได้แล้ว
ฮะจะเพิ่งไอ้บอกหัวหน้าทีมบอกหัวหน้าทีม <laughs> ไอ้แล้วเอาขั้นนี่
เออไปซื้อแล้วมาพร้อมกันหลายๆคนเลย
ซื้อก่อนนะ
ไอ้คันจอดอยู่นั่นน่ะ
เออ
<laughs> โอ้ยตัวงาม
หาหมดแล้ว
เนี่ย
หลูไงเนี่ย
ปีปีหน้าปีหน้าเอาจังสีมาบ่ครับ <laughs> ปีหน้า <laughs>
ข้างหน้า
นำนำขบวนมาเลย
โอ้ยหนาวไปเที่ยวไม่ไม่ที่ไม่เที่ยวเลย
<laughs> โอ้
สร้างนะสร้างนะตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ที่
ไปอยู่ที่ไหนแล้วช่างนะเขากลับกันแล้วนะ
ฮะช่างหน้าเดินลงไปข้างล่างแล้ว
แดกเยอะเลย
<laughs> แล้วกินยังแน่ไปเลย หนาว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ
ช่างนะกินเหล้าเป็นน้ำเปล่า
ครับ